ปริตวานะเมตังสเมตาปทาน ตา อวิคิตจิตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเต จันตลิเควิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะกหะเน เคหะวัทุมหิเขต เต ภูมาจายันตุเทวาชละทละวิสเม ยะขะคันทพนา คา เตทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจะนัง สาธโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมปทาน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สัมพุทเท อัตเวสัญจะทวาทสัญจะสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังฆันจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเว อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสตุสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุเวสติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังฆันจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนวุตรสเตอัตจัตตาลิสสหัสเกเวสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังฆันจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโม uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā.
ยังกินจิวิตังอิตวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทานเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปัฏฐาอมตังวิไคหลาธามุทานิพุติงปุญชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายทายัมปฏิโปอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ กลณียมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชุจะสุอุชุจะสุวโจจะสมุตุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุปโลจะอาปกิจโจจะสัลลหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโปกุเลสุอนันุคิโตนะจะโกทังสมาจเรกินจิเยนวินโยปเรอุปวัตายยุนสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกตุลาทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเปตนาติมันเยตกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสตุขมิชัยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโตจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปาตังติตัญจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตมิโตเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิธมาอุทิทินจานุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังนะหิชาตุคาปัสสยังปุณเรติ วิรูปาเคหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชาปยาปุเต หิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปฏิอุณานาภิสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา นัง อัตถิโลเกสีลกุโนสัจจังโสจายโนตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจกิริยมนุตรังอาวาชิตวาธรรมพลังสริตวาโภภเกชิเนสัจพลมวาสายสัจกิริยมคาสหังสันติปาทาอปาตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉริโตสิขีวาเจสิโสลสกริสานิอุตกังปัตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมี ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังพลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ
ทุกขปัตตา
จเนทุขาพยาปัตตาจเนพยาโสกปัตตาจเนโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคาจันตุเทวตาคตา
สัพเพพุทธา
ภลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนราคังพันธามิสัพพโส
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ พาหุงสหัสสมปิเนมิตสาวุทันตังคลีเมขรังอุทิตโคลสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยชิตสัพพลาติงโครัมปนาลวกมากมถาทยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอติมาตบัวตังทาวาคิจากกมสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาตมุทรังอิวคาพินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาภิโรปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิติงปุตเตนะเถระภุชเกนะธมาปยันโตอิโตปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาอธิติภุชเกนะสุทาทหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตคาทายโยวาจโนทินาทิเน สรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตาเทปทาขิเน
ภวตุ
สัพพมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ